สวัสดีครับ ผมโฮฟอร์ดนะครับ วันนี้ผมพามาชมเจ้าตัว Next Gen สี่ ประตูรุ่นตัวสปอร์ต ขับ สอง หก สปีดครับ และมาพร้อมกับชุดแต่งสไตล์อเมริกาล้อโตนะครับ แบบนี้เลย และเป็นชุดแต่ง Raptor ด้วยนั่นเอง ชุดแต่งชุดนี้สามารถใช้เงินออกรถน้อยก็ได้นะ หรือดอกเบี้ยพิเศษก็สามารถจัดโปรโมชั่นแบบนี้ได้เหมือนกัน ที่สำคัญเลยครับ ชุดแต่งชุดนี้เรามีอะไรให้กับคุณลูกค้าบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมรอบคันกันนะครับ ชุดแต่งชุดนี้มาพร้อมกับตัวสกู๊ปฝากระโปรงของตัว Raptor ที่เล่นโทนสีดำด้าน เพื่อตัดกับตัวสีรถที่เป็นสีดำเงานะครับผมหรือจะเลือกเป็นสีดำเงาก็ได้นะครับ สามารถ request มาได้นั่นเองนะครับผมส่วนอะคริลิกฝากระโปรงตัวนี้แจ้งก่อนนะครับ รุ่นตัวสปอร์ตตัวนี้จะไม่มีนะครับอะคริลิกมาจากโรงงานนะครับคำว่า Ranger แบบนี้ตัวนี้เราติดตั้งเพิ่มเติมให้นะครับ สามารถเลือกสีนะครับเป็นดำด้านสีขาวสีแดงจะสามารถ request มาได้นะตัวนี้นะส่วนกระจังด้านหน้านะครับ ตัวนี้เราใส่ชุดวิกเตอร์เอ่อ Raptor ใช่ไหมครับ ตัวนี้เราก็เลยถอดปรับเปลี่ยนเป็นกระจังหน้าของตัว Raptor ที่เล่นโทนสีที่เป็นสีดำด้านตัดกับสีตัวรถนะครับผมที่เป็นสีดำเงาพร้อมกับไฟ สาม จุดนะครับ ตัวนี้เราเลือกเป็นสีเหลืองนะครับผมสามารถเลือกได้นะครับว่าเป็นสีเหลืองสีขาวเนาะหรือเป็นสีดำนะครับ สามารถ request มาได้นั่นเองเนาะตัวนี้เราเลือกเป็นสีเหลืองครับ พี เอฟ ซี ทางนี้เลือกเป็นสีเหลืองนั่นเองเนาะ ส่วนนะครับไฟหน้าตัวนี้เป็นไฟหน้า แอล อี ดี อยู่แล้วนะครับ มีไฟวิ่งวันที่เป็น C นะครับ ตัวเลขตัว ภาษาอังกฤษเป็นตัว C เนาะนะครับ สังเกตง่ายๆเลย แล้วก็ตัวนี้เราใส่ครอบนะครับ ไฟหน้าให้กับคุณลูกค้าด้วยนะครับ เป็นครอบของตัวนะครับ Ranger นะครับ เห็นไหมครับมีโลโก้คำว่า Ranger เป็นสีดำด้านนะ เพื่อให้เข้ากับตัวกระจังด้านหน้านั่นเองนะครับผม ส่วนกันชนด้านล่างตัวนี้แจ้งก่อนนะครับว่าเราถอดปรับเปลี่ยนไปแล้วใส่กันชนของตัว Raptor นี่ครับหน้าเต็มของเขาเลยนะครับ และเล่นโทนสีดำด้านตัดกับสีดำเงานะครับ ตัวนี้เพิ่มความดุเนาะตัวนี้เราจะตัดเป็นสีดำด้านเข้าไปเลยนะนะครับผมเราจะถอดกันชนตัวเก่าออกไปนะครับ แล้วก็ใส่กันชน Raptor แบบนี้ ตัวนี้แจ้งก่อนนะว่าเป็นงาน custom แยกชิ้นกันสังเกตง่ายๆนี่ตรงกระจังนะครับ กับตัวกันชนเห็นไหมครับจะเป็นงานแยกชิ้นกันนะครับผมตัวนี้ นะครับเป็นงานแยกชิ้นกันเลยนะครับนะฮะ ซุ้มล้อนะครับ ส่วนตัวซุ้มล้อด้านข้างนะครับ ตัวนี้เป็นงานคนละชิ้นเหมือนกันสังเกตตัวรอยต่อเห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับผมเป็นงานคนละชิ้นกันเนาะเป็นซุ้มล้อขนาดนะครับ จริงๆจะเรียกสี่นิ้วก็ได้หรือห้านิ้วก็ได้เนาะนะครับผมเป็นของ Raptor นะครับนะฮะแล้วก็เล่นโทนสีที่เป็นสีดำด้านนะครับ สังเกตตัว ชุดแต่ง Raptor ชุดนี้นะครับ งานตัวนี้จะเป็นงานจะเป็นเหลี่ยมนะ จะไม่ใช่เป็นงานมนนะครับ ตัวนี้จะแข็งแรง นะเคาะเสียงไหมฮะจะแข็งแรงนะครับผมนะฮะมีงานที่เป็นงานที่เป็นกลมๆนะครับ ตัวมุมกลมๆตัวนั้นจะบางหน่อยนะครับผมตัวนี้เลือกงานที่ หนานะครับ แข็งแรงด้วยเนาะส่วนตัวล้อแม็กนะครับของเดิมเป็นแม็กขอบสิบแปดใช่ไหมครับ ตัวนี้เราถอด turn ไปเลยนะเรา turn ไปเลยแล้วใส่แม็กขอบยี่สิบนะครับของตัว Oasis นะครับรุ่นนะครับ โอ อาร์ หนึ่งหนึ่งสาม นะครับตัวนี้มีให้เลือกระหว่างปัดเงากับสีดำด้านนะตัวนี้เราเลือกนะครับเป็นสีดำด้านนะครับพี่ เอฟ ซี ท่านนี้ชอบอะไรโทนที่เป็นสีดำๆเนาะนะฮะตัวนี้เราเลือกเป็นสีดำด้านนะครับผมนะฮะและที่สำคัญเลยตัวนี้เห็นปีกนกแวบๆไหมฮะ <laughs> สีแดงเนาะตัวนี้เราใส่ปีกนกนะครับปรับองศาเพราะเราใส่ชุดยกหน้าหลังสองนิ้วเปลี่ยนปีกนกปรับองศาให้ด้วยแล้วก็ลูกหมากกันโคลงเราก็เปลี่ยนให้ด้วยนะครับผมนะฮะแล้วก็ยางตัวนี้นะครับผมใส่ยางขนาด สามสามศูนย์คูณสิบสองจุดห้า ครับ อาร์ ยี่สิบ เลยแล้วตัวนี้ดอกยางเป็น อาร์ ที ครับนี่เดี๋ยวผมให้ดูนะดอกยางนะเป็นตัว อาร์ ที นี่ครับ อาร์ ที เลยนะครับผมเหมาะสำหรับวิ่งทางเรียบนะครับตัวนี้เสียงไม่หอนแน่นอนการันตีได้เลยนะครับความเร็วเกินร้อยขึ้นไปแล้วอาจจะมีเสียงบ้างนิดหน่อยนั่นเองเพราะว่าตัวนี้เราใส่กันสาดเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะมีเสียงลมตีกันสาดนะครับผมตัวนี้กันสาดนะครับเราใส่ให้ด้วยนะครับพร้อมกับฟิล์มเซรามิกที่เลือกความเข้มนะครับสี่สิบ หกสิบ แปดสิบเราสามารถเลือกความเข้มได้พร้อมกับเบ้ามือจับตัวนี้เราเล่นโทนสีนะครับที่เป็นสีดำด้านเพราะรถเป็นสีดำเงาเนาะเราก็อยากให้ตัว ชุดแต่งนะครับตัดกับตัวสีรถเพื่อให้ดูดุขึ้นนั่นเองนะครับผมส่วนตัวข้อฝาถังน้ำมันตัวนี้เราใส่เพิ่มเติมให้ด้วยนะครับ นะฮะแล้วก็ซุ้มล้อด้านหลังก็จะประมาณนี้จะเป็นอย่างนี้นะนะครับผมพร้อมกับสติกเกอร์คำว่า Ranger ตัวนี้เราใส่เป็นกิมมิคเล็กๆน้อยๆให้กับพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับบางท่านอาจจะชอบคำว่า Raptor ก็สามารถ request มาได้หรืออยากได้สติกเกอร์นะครับด้านข้างนะครับที่มีแบบไม่เหมือนใครเราสามารถออกแบบออกแบบได้นะครับผมเนาะนะฮะส่วนไฟท้ายของเดิมของตัวสปอร์ตผมแจ้งก่อนนะครับว่าไฟท้ายสปอร์ตนะครับเป็น แอล อี ดี ครึ่งใบเนาะนะฮะตัวนี้เราถอดปรับเปลี่ยนเป็นไฟท้าย Full แอล อี ดี ให้เลยนะครับเห็นไหมฮะ นะฮะใช้งานได้จริงนะครับผมพร้อมกับอะคริลิกคำว่า Ranger ครับนะฮะด้านล่างนะครับผมตัวนี้เราใส่เพิ่มเติมให้นะฮะเดี๋ยวผมพาไปดูรอบข้างอีกทีนะครับรอบข้างอีกทีนะนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลังนะครับด้านข้างนะนะครับตัวนี้นะครับออฟเซ็ตตัวนี้เราเลือกลบไม่เยอะทำให้ตัวล้อนะครับไม่ล้นมากเกินไปนะครับผมเนาะ เป็นยังไงกันบ้างครับกับชุดแต่งสไตล์อเมริกาล้อโตของตัว Raptor คันนี้หากคุณลูกค้านะครับท่านใดสนใจอยากจะ ได้นะครับรายละเอียดเพิ่มเติมหรือชุดแต่งเพิ่มเติมนะครับก็สามารถโทรสอบถามได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สอง สอง สี่ สาม ศูนย์ หก ห้า หรือ แอด ไอ ดี ไลน์ที่เราทิ้งไว้ด้านล่างได้เลย ฝากชุดแต่งนะครับของตัว Next Gen Sport นะครับขับสอง หก สปีดของตัวสไตล์อเมริกาล้อโตคันนี้ไว้ด้วยและติดตามนะครับแฟนเพจทางออนไลน์นะครับไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางอื่นของ Ford ผู้การโฮไว้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ